ไปดูความขัดแย้งระหว่างจีนกับเรื่องของอินโดนีเซียกันบ้างครับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทในเขตเศรษฐกิจจำเพาะหมู่เกาะทะเลจีนใต้นะครับ คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณเกาะนาทูนา ซึ่งเกาะนาทูนาเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ปากทางเข้าอ่าวไทยนะ อยู่ระหว่างคาบสมุทรมาลายูกับเกาะบอร์เนียว ซึ่งถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดขัดแย้งที่ใกล้กับประเทศไทยมากที่สุด
อืม
นะถ้าพื้นที่ทะเลจีนใต้เนี่ยต้องบอกว่าเกาะนาทูนาเนี่ยเป็นพื้นที่ขัดแย้งที่
ค่ะ
คือจะเข้าปากอ่าวไทยมาเนี่ยก็ต้องเจอเกาะนี้
อา อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างจีนที่อ้างกรรมสิทธิ์กับทางด้านอินโดนีเซียเขาก็ขีดเส้นเรื่องของเป็นพื้นที่เนี่ยเศรษฐกิจจำเพาะกันขึ้นมา
ค่ะ
ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าอินโดนีเซียก็ โดยเฉพาะหน่วยรักษาความมั่นคงทางทะเลของอินโดนีเซียเนี่ยก็บอกว่ามันมีเรือที่เป็นเรือตรวจการของจีนเนี่ยนะฮะเป็นเรือลาดตระเวน ชื่อว่า CCG 5204 เข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณน่านน้ำบริเวณนี้นะครับแต่ว่าจีนนั้นก็บอกว่าเขาไม่ได้ล้ำเส้น เป็นการลาดตระเวนบนพื้นที่เส้นประ9เส้นของจีนที่เข้ามาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่เหล่านี้
ค่ะ
อินโดนีเซียก็ไม่เห็นด้วย ก็มองว่าจีนนั้นกำลังละเมิดอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเล และอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทางตอนใต้ของทะเลจีนใต้เนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับ ซึ่งก็มีการประท้วงกันอยู่ณขณะนี้นะฮะ แต่เขาบอกว่ามันโผล่ตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็เคลื่อนตัวออกห่างจากเกาะเนี่ยนะฮะเกาะนาทูนาเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะนี่เป็นความเคลื่อนไหวความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ล่าสุด
ค่ะ